กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพเจริญธรรมสำนึกดี พี่น้องทุกท่าน แล้วก็คารวะครูทุกท่านค่ะ ชื่อรมิตา ซีบังเกิดนะคะ อายุ หกสิบห้า ปี เป็นนักศึกษา อารยปัญญาตรีหลักสูตร หก เดือนและ เจ็ด ปีนะคะ รหัส หกสี่ศูนย์เก้าแปด เป็นจิตอาสาสังกัดสวนป่านาบุญสองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช ปัจจุบันอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้จะขอมาส่งการบ้านในเรื่องของกสิกรรมไร้สารพิษในการพึ่งตนนะคะ ตอนนี้ตัวเองเนี่ย ติดโควิดอยู่เป็นวันที่เก้านะคะ วันนี้เป็นวันที่เก้า แต่ที่ผ่านมาเก้าวันก็ไม่ได้ทำให้ตัวเองเนี่ยมีความรู้สึกว่าจะต้อง อดอดตายนะคะ เพราะไม่มีอะไรกิน เนื่องจากว่าเราได้ปลูกผักไว้ในแปลงก็จะมีอยู่หลายอย่างที่สามารถที่จะไปเก็บมาทานได้ในแต่ละวันนะคะ อย่างวันนี้นะคะก็เดินไปแล้วก็ ก็ได้มาก็จะมี ก็จะมี ฝรั่งนะคะฝรั่งกิมจูถ้าถ้าทิ้งไว้นานกว่านี้ก็กลัวจะจะเน่าเสียก็เลย วันนี้ก็ไปเก็บมาทั้งๆที่ก็เออมันเป็นลิตรร้อนนะฮะแต่ก็ต้องเก็บมาก่อนนะคะ ก็จะมีฝรั่งวันนี้นะคะ แล้วก็จะมี ที่เก็บเก็บมากินอยู่ทุกวันเลยค่ะที่ว่าไม่อดเลยก็คือชมจันทร์นะคะ ชมจันทร์เนี่ยก็จะออกเยอะมาก แต่ตอนนี้เขาก็ออกไม่ค่อยทันเนื่องจากว่าเรา เรากินทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าเราไปตลาดไม่ได้นะคะ ก็มีชมจันทร์ แล้วก็จะมีอ่ามี มีผักกูดนะคะนะคะ ก็จะมีผักกูดนะคะ มีผักกูดเนี่ยเอามาผัดได้นะคะ กินกับข้าวต้มนะคะ ก็มีผักกูด แล้วก็ทีนี้พึ่งตนเนี่ย เอ่อตัวเองก็พอเริ่มติดโควิดก็ สักสองสามวันเนี่ยนะฮะก็ หลังจากเพาะถั่วงอกแล้วทานถั่วงอกหมดไปสองวัน ก็มีเพาะผักบุ้งนะคะเพาะผักบุ้งไว้ทาน แล้วก็เอ่อ ทีนี้ฟักเขียวเนี่ยจริงๆแล้วยังไม่อยากจะเก็บนะคะ แต่ว่า อันนี้เป็นอันนี้ไม่ได้ปลูกนะคะเป็นเป็นฟักเขียวที่ขึ้นจากเศษ เศษผักที่เราไป ไปทำเพอร์มาคัลเจอร์ที่ฝังดินไว้นะคะ แล้วก็เขางอกเอง วันนี้ก็เห็นว่าแก่ดีแล้วก็เลยพรุ่งนี้จะครบสิบวันแล้ว ก็จะสามารถ ออกจากบ้านได้ก็เลยไปเก็บมานะคะ เพราะว่าอันนี้ประมาณเกือบสามกิโลก็คิดว่า ทานคนเดียวไม่หมดอะค่ะ ก็จะตัดตัดแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านนะคะ อันนี้อันนี้คือฟักเขียว ทีนี้สิ่งที่อยากจะ อยากจะแบ่งปันเนี่ยนะคะ แล้วก็ภูมิใจมากก็คือในเรื่องของการ ปลูกข้าวนะคะ ข้าวที่ได้รับมาจากภูผาเนี่ยนะคะ ก็ได้รับมาถุงเล็กๆถุงหนึ่ง ตอนนี้ก็ปลูกไว้ประมาณแปดสิบวันแล้วนะคะ แต่ปรากฏว่า ก็ไปดูที่แปลงผักอ่ะ ถึงแม้จะติดโควิด แต่ก็แปลงผักเราเนี่ยก็ห่างจากถนนจากผู้คนนะคะ เราก็ ไปทุกวันนะคะ ไปรดน้ำก็ไปพบว่าข้าวเนี่ย เขาไม่ทราบแก่ไม่แก่นะคะเพราะตัวเองไม่มีความรู้ในเรื่องของการปลูกข้าวก็เห็นรวงเนี่ยเขา เขาค้อมลงมาที่ที่ดินเนี่ย ก็เสียดายก็เลย ตัดมานะคะเก็บมาแล้วก็ตัวเองก็นับนะคะนับรวง เมื่อเช้าไปเก็บมาอีกได้อีกรวงหนึ่งก็นับได้หนึ่งร้อยสิบเมล็ดนะคะ อันนี้ก็น่าจะประมาณพอๆกับที่ภูผาส่งให้แหละนะคะแล้วก็ยังมีอยู่ในแปลงเนี่ยอีก อีกเยอะเลยล่ะค่ะแต่ว่ามัน มันน่าจะยังเก็บไม่ได้นะคะเพราะว่าอายุข้าวเขาเนี่ยก็คงจะนาน ยังอีกเป็นเดือนนะคะกว่าจะเก็บได้หมดแต่ทีนี้ตัวเองเสียดายก็เลยเลยเก็บมาก่อนอยากจะบอกว่าการปลูกข้าวของตัวเองที่ครั้งครั้งแรกในชีวิตเนี่ยเป็นอะไรที่ เป็นอะไรที่เป็นความภาคภูมิใจมากนะคะแล้วก็ดีใจว่าถ้าสักวันหนึ่งวันใดข้างหน้าที่เราจะต้องอดตายแล้วไม่มีอะไรกินเนี่ยอย่างน้อยเรามีข้าวเนี่ยเราน่าจะรอดแหละนะคะทีนี้ ที่ทางที่มีอยู่มากๆเนี่ยเราก็อาจจะเอามาประยุกต์ ปลูกนาข้าวเล็กๆกินนะอันนี้ที่ปลูกอยู่เนี่ย ก็ใช้วิธีการขุดดินลงไปประมาณห้าสิบเซนนะคะแล้วก็ใช้พลาสติกเนี่ยปูนะคะ ความยาวก็ประมาณสองเมตรนะคะกว้างก็ประมาณ ประมาณหนึ่งเมตรนะคะยาวสองเมตรกว้าง หนึ่งเมตรแล้วก็ขุดลงไปประมาณห้าสิบเซนแล้วก็ซื้อพลาสติกเนี่ยนะคะมาปูปูแล้วก็เอาดินที่ ดินที่อยู่ในแปลงผักเนี่ยค่ะ ถมใส่เข้าไปในแปลงนะคะ แล้วก็เปิดน้ำใส่แล้วก็ได้แหนแดงนะคะเขาใส่แหนแดงไปด้วย ก็ไม่ค่อยไม่ได้ใส่อะไรมากมายแล้วก็เอาน้ำหมักเนี่ยใส่ไปบ้างนะคะ ก็ มีความรู้สึกว่า ดูเหมือนกับปลูกไม่ยาก ดูเหมือนปลูกไม่ยาก เพราะว่าก็ไม่ใช่ต้องยุ่งกับเรื่องแมลงอะไรเนื่องจากว่าพอเราเปิดน้ำใส่เนี่ยก็จะมี ตัวเขียดนะคะเขาไปเกิดอยู่ในนั้นแล้วก็เหมือนกับว่าเขาน่าจะช่วยกิน แมลงที่มารบกวนข้าวเรานะคะทีนี้เหมือน อันนี้เป็นเป็น เป็นวัชพืชนะคะเมื่อกี้ลองหาข้อมูลดูน่าจะเป็นเขาเรียกว่าหญ้านกนะคะหรือหญ้าพุ่มพวงมีตั้งหลายชื่ออันนี้จะอยู่ในแปลงของ ของข้าวที่เอามาจากสวนเก้านะคะที่สวนเก้าส่งให้ อา อายุของข้าวสวนเก้าเนี่ยก็คือจะปลูกเมื่อประมาณยังไม่ได้สองเดือนนะคะแต่ตอนนี้ก็ออกรวงทุกรวงแล้ว นะคะแต่ก็ยังไม่แก่เท่ากับของภูผานะคะทีนี้ที่สังเกตดูเนี่ยของ ของภูผาเนี่ยเป็นข้าวที่ต้นแข็งแรงมากแล้วก็ สูงนะคะสูงกว่าของของสุพรรณเพราะของสุพรรณนี่รู้สึกจะเป็น อ่าข้าวเป็นข้าวหอมมะลิใช่ไหมคะ ทีนี้ ตัวเองเนี่ยนะคะ ก็พอปลูกข้าวเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบอยากเรียนรู้มากๆก็เลย เริ่มปลูกเป็นแปลงที่สามนะคะแปลงที่สามเนี่ยก็ปลูกได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะ แต่ทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะปลูกข้าวผิด ก็ตรงที่ว่า มันจะต้องหว่านไปก่อนสักหนึ่งเดือนนะคะถามผู้รู้เนี่ยหว่านไปหนึ่งเดือนพอหว่านไปหนึ่งเดือนเสร็จแล้วเราต้องถอนกล้าออกมาแล้วก็ตัดยอดเขานะคะแล้วถึงจะเอาไปดำแต่ตัวเองเนี่ยทำไม่เป็นหว่านไปแล้วก็เอาไปดำเลยนะคะมันเลยทำให้ข้าวเนี่ยออกรวงเร็ว เพราะว่าเหมือนข้าวจากภูผาเนี่ยแปดสิบวันก็ก็เริ่มก็เริ่มเหลืองอย่างเงี้ยนะคะก็เลยคิดว่าตัวเองก็น่าจะปลูกผิดนะคะก็จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วก็น้องจุกเนี่ยให้ข้าวมาเยอะ ให้มา ประมาณสองกิโลได้ก็เลยตอนนี้ขยาย ว่าจะขยายปลูกในถุงอะค่ะ เห็นอาจารย์สุเมธ แชร์ประสบการณ์ท่านปลูกในถุงพลาสติก ตัวเองก็เริ่มวันนี้นะคะไปเอา เอาดินเนี่ยใส่ถุง นะคะแล้วก็ตอนนี้ข้าวเนี่ยที่แช่แช่น้ำแล้วก็ห่อผ้าไว้เขาก็เริ่มงอกแล้วก็คิดว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยจะเอา จะเอาลงดินแล้วล่ะค่ะนะคะเพราะว่า มันเป็นอะไรที่น่าเรียนรู้มากเรื่องข้าวเนี่ยนะคะแล้วก็ตัวเองเนี่ยจริงๆแล้ว อาชีพเดิมเนี่ยคุณพ่อคุณแม่มีอาชีพค้าขาย แล้วตัวเองก็รับราชการ แต่พอมาอาจารย์มาพาเรียนรู้เรื่องการปลูกข้าวเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบน่าเรียนรู้น่าศึกษา นะคะแล้วก็คิดว่าจะภาคเพียรเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะเพราะสักสักวันใดวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยเมื่อเกิดชีวิตตกอับ นะคะเกิดภัยพิบัติ น่าจะไม่อดตายเพราะว่าเครือข่ายของเราเนี่ยมีข้าวเปลือกมากมายนะคะแล้วก็จะพยายามภาคเพียรเรียนรู้ต่อไปนะคะอย่างน้อยๆเราก็พึ่งตนเองได้แล้วสักวันใดวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยเราก็คงจะได้แบ่งปันนะคะกับผู้อื่นต่อไป ก็ประมาณนี้ค่ะครู ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาบุญกับอาสอนนะคะมาเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะคะของผู้ที่มีเชื้อโควิดแล้วก็ต้องถูกเก็บตัวอยู่บ้านสิบวันนะคะตามกฎกติกานะคะสิบวันแห่งความที่พึ่งตนเองได้นะคะไม่ต้องมีใครมาส่งข้าวส่งน้ำ นะคะอยู่ได้นะคะแล้วก็ใช้สิ่งที่ตนเองได้ทำอยู่แล้วด้วยนะคะแล้วก็ที่มาแบ่งปันในเรื่องของการปลูกข้าวที่ตอนนี้ทางภูผาเองก็ใช้แบบนั้นนะคะคือรองพื้นด้วยพลาสติกก่อนค่ะเพราะฉะนั้นปุ๋ยและสิ่งดีๆค่ะก็จะอยู่ในนั้นเนื่องจากว่าดินเรายังไม่ได้อาจจะไม่ได้ปรุงพอที่แบบทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมีความอุดมสมบูรณ์ครบพร้อมกันมีพลาสติกรองไว้เนี่ยก็จะทำให้สิ่งที่ดีๆเนี่ยมันไม่หลุดหายไปไหนนะคะอยู่กองตรงนั้นนะคะแล้วก็เป็นการนำพลาสติกซึ่งมันมีอยู่เยอะมากนะคะมาทำให้มันมีประโยชน์เพิ่มมากขึ้นค่ะ เชิญพี่ป้อมค่ะ
อ่าเจริญธรรมครับอสร ก็อย่างที่ตะกี้พี่เจ๋งพูดนะครับ ทุกอย่างเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่าสอนเนี่ยพอเรามีฉันทะจากที่เราไม่เคยทำมาก่อนเนาะ อาชีพมันคนละเรื่องอะแต่เรามีฉันทะจากการเรียนรู้เนี่ยเราก็ตั้งใจเรียนรู้แล้วมันก็เกิดผลได้ดีมากเลยนะครับ แล้วยังมีความมั่นใจได้ว่า เออมันเป็นองค์ความรู้ที่อีกหน่อยเราพึ่งตนเองได้ด้วยเดี่ยมนี้ด้วย ว่าจะเป็นมีพลังมากเลยนะครับ และสิ่งที่อาสอนดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องทำแล้วได้ได้พืชเป็นเมล็ดที่ต้องแจกจ่ายแบ่งปันนะนั่นคือความปัดแต่ปัญญาของอาสอนที่มาบอกเนี่ยแหละแลกเปลี่ยนเพิ่มเติมว่าพัฒนาแล้วมันเกิดสิ่งใดทำอะไรแล้วมันดีไม่ดีเนี่ย ผมว่าตัวนี้แหละมันคือการเผื่อแผ่แบ่งปันที่ดีที่สุดเลย ก็เป็นกำลังใจให้อาสอนครับ แล้วยังไงก็มาเล่าอย่างนี้นะ เพราะว่าทดสอบกันไปทดลองกันไปนะครับ ก็ดีครับจะได้องค์ความรู้เพิ่มเติมกันเยอะๆ จะได้มีหลากหลายในการยุทธวิธีในการต่อสู้กับโลกในปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นทั้งโรคระบาดทั้งเศรษฐกิจนะครับ ทั้งอาหารก็แพงขึ้นนะดีครับช่วยกันเป็นกำลังใจให้อาสอนครับ ดี
ขอบคุณค่ะ
ครับ